มันบ่แม่นแนวซ้ำ
เมียนครับ ก็สิถม เต็งเลยกับจักจังไดแหล้ว
บ่ได้
บ่ได้ล่ะครับ
แม่นเฮาสิปลูกสิสร้างสิเฮ็ดอิหยังก็ค่ามันคือเก่ามันบ่ผุง่ายๆเดะ
เมียน บ่แม่นแนวความพุ่นล่ะ
แม่น
เสียงสลักแหมหัวหน้าท็อป ออดๆเลยวะ มึงขุดสาหน่วยหนึ่งบ่ตัวนี้ <laughs>
ให้ยายว่าไง
จะให้ยายว่าไงมันกลร้องมาเนี่ย
ตอนนี้ออกแล้วนี่ตัวเนี้ยปั๊บนั่นเนาะบัดนี้
เห็นไหมยืนงวยพี่เห็นติดติงบ่
แม่นบ่
ไปยังวะ
ยายว่ามันบ่มาเดะเพราะว่าหากหมู่นี้มันใหญ่ มันบ่ดูไปขัง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ อันเนี้ย
ไม่
บ่โอ้
ใหญ่
ยามเย็นครับ
ครบแล้วติรถ
บอครับ
บินแหม
บอมันคำ เลยตั้งมาเอาต่อออกให้เพิ่น พอเพิ่น
ตั้งแต่
ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อ
สิได้ถมเข้าไปฮอด
ผมหมดแล้วครับเจ้านี่ เต็มหมดเลย
เอาเด้อ โอเค
ติงมาเนาะ มาดู SK 120 ครับ Kobelco SK120 Mark 3 ครับ Mark 3 งัดต่อยางนาครับโอ้โห จะมาเอาตอยางออกครับ ต้นยางนาครับ โอ้ผู้ขี้เดียดเสียงสลักแต่เนาะ
เอารวดเดียวมาเลยล่ะ การเนี่ยยืมให้มาเนี่ย
คืองัดทีละคำไงแต่เดี๋ยวนี้ ทำพ่อมันเอา 6,000 เนาะ ทำพ่อมันเอา 6,000 เนาะ อย่างงัดอย่างงัด โอ้มันสิขึ้นบ่ล่ะนี่ ขึ้นบ่ล่ะนี่
ขึ้นแล้วก็จะพ้นลงนี่เหรอ
เอาเลื่อยโซ่ปาดปาดบ่ได้บ่ แหมคือต่อไงแต่ว่า แหงขุดว่าแหงต่อไงครับ
โอ้ยเบิ่งด้านกับจักกันตัวเลย
ตายแล้วตายแล้ว
มาทางนี้ได้ไหม
มันมีหากเลยเนี่ย โอ้ รากเยอะจริงๆ
ว่า ไปไหนต่อ
แม่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวเด้
ฮะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เออเห็นว่า มันได้งานดิ
หืม
แม่นว่า โลโก้เลย หลี สี่นะแม่
เนี่ย
เพื่อนก็ไปหางานอีกแล้วเพื่อน เพื่อมึงเออ
คือไงแท้
หายไปไหนกัน
เอาต้นเต็ม
ไหน
กลางบ้าน
โอ้เป็นเก้าบาทนี่นะ
เอาเลื่อยมาปาดจังสิได้นี่มองนี่ ยังงัดยังงัด
ไง
เฮ้ย เปิดกระจกออกเลยนะเดี๋ยวนี้แม่ ไอ้บัวมันกันนะ บอกว่ายังงัดห่วย
เอาเรียนแบบเดียวมาตัด
พวกใส่กระบะกันนะ
เออ
พวกใส่กันนะ
เนี่ยมันตัด
เอาเลื่อยปาดก้อนนั่นมองหันนะ เอาเลื่อยมาปาดนะพอ เลื่อยปาดหากมันนะ
ตอนนี้เราไม่มีไผใก มันดอกกูเฮ็ดบ่เป็นย้าน แต่ไปใกล้ก็ย้านบ่กล้าไปใกล้ดอก
เดี๋ยวหาเขาไป
ใหญ่มากเลยครับ โอ้
งามครับว่า หันไอ้เป็นทอนไหนเนี่ย เสียงงามครับเสียงว่า
จะออกหรือเปล่าครับ
โอ้ยเกียง
หากว่าไงเลยเปล่า เดี๋ยวต้องรถจกคว้าออกก่อนครับ
โอ้ยเสียงน้ำยานะครับ พ่อเอ้ยเกียงดีๆหันเสียงหน่อยซอยซ้ายเลยเด้อ
แสดงว่าหมู่นี้สูบซ่า
แม่นแม่
สูบผู้เดียว บ่แม่นหมู่นี่
ลูกว่าตัวเด้ลูกเว้าเลย
เออ
สูบผู้เดียว
สูบมันเป็นหยัง
คือยังสูบยาล่ะเนี่ย
ก็ยังสูบยา แต่ว่าเราบ่กินเด้
มันก็บ่ได้เป็นอีหยังเดะล่ะ
เราบ่กินยาบ่สูบ
แต่สูบยาซื่อๆแหมยากอกแหม ฮะ
บ่แม่นผู้ลางคนเสียประสาท
เตี้ย อันนี้คือ
สูบบ่เป็นก็ติ หมู่นั้นมันสูบบ่เป็นก็ติ
หมู่นั้นมันสิงมงายเกินไปนะมันสิบ่ได้เฮ็ดหยังแหม
15 ปีเลยแม่แต่ผมเขา
อ่ะหมู่นั้นมัน อยู่เฮียนนำแต่ดึกแนวเดียวน่ะหมู่นั้นมันก็ไปแล้ว
เออ อันนี้เขาก็เฮ็ดเวียกไป
หิวก็สูบ
ก่อนกินข้าว
ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม
คือยังเป๊กมันเนาะ
จะออกไหม
คือกินเหล้า
แม่นครับ เป๊กหนึ่งกินข้าวแซ่